ตามรอยธรรมในกระแสแห่งกาล ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ศาสนาฮินดู ยุคมหากาพย์และปุราณะ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเดินทางสู่ยุคทองแห่งอารยธรรมอินเดีย พบกับศาสนาฮินดู ยุคมหากาพย์และปุราณะ การอวตารของมหาเทพ และหนทางแห่งภักดี เพื่อทำความเข้าใจในวิวัฒนาการที่ได้หลอมรวมปรัชญา ตำนานและศรัทธาให้เป็นหนึ่งเดียวกัน กระแสแห่งกาลได้นำพาเรามาสู่ช่วงเวลาประมาณปีคริสตศักราชที่ สามร้อยถึงห้าร้อย เป็นยุคสมัยที่เกิดขึ้นหลังการเผยแพร่ของพระพุทธศาสนาและศาสนาเชนมานานหลายร้อยปี และเป็นช่วงที่อินเดียอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์คุปตะ อะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้ศาสนาพราหมณ์ต้องวิวัฒนาการมาสู่รูปแบบใหม่ คำตอบนั้นมีอยู่หลายประการ หนึ่ง การแข่งขันกับศาสนาคู่แข่ง การเติบโตอย่างรวดเร็วของพระพุทธศาสนาและศาสนาเชน ซึ่งเป็นศาสนาที่เข้าถึงง่ายและเปิดรับคนทุกวรรณะ ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยที่ท้าทายศาสนาพราหมณ์ดั้งเดิม ซึ่งเน้นพิธีกรรมที่ซับซ้อนและผูกขาดโดยชนชั้นพราหมณ์ สอง ความต้องการทางศรัทธาของมวลชน ปรัชญาอันลึกซึ้งของยุคอุปนิษัทนั้น ยากเกินกว่าที่ชาวบ้านทั่วไปจะเข้าใจได้ พวกเขายังคงต้องการเทพเจ้าที่สามารถเข้าถึงได้ จับต้องได้ และสามารถที่จะอ้อนวอนขอพรได้ ความต้องการนี้ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยที่ผลักดันให้เกิดการสังเคราะห์ครั้งยิ่งใหญ่ การสังเคราะห์ครั้งนี้ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เทพเจ้าในยุคพระเวท เช่น พระอินทร์และพระอัคนี ได้ค่อยๆลดความสำคัญลง แล้วเยื้องที่ทางให้กับมหาเทพทั้งสาม หรือที่เรียกว่าตรีมูรติ ผู้เป็นตัวแทนของพลังจักรวาลสามประการ คือพระพรหมผู้สร้าง พระวิษณุผู้รักษา และพระศิวะผู้ทำลาย แนวคิดเรื่องพรหมันอันเป็นนามธรรมนั้น ได้ถูกทำให้เป็นรูปธรรมผ่านเรื่องราวและบุคลิกของมหาเทพเหล่านี้ และที่สำคัญที่สุด เพื่อที่จะทำให้เทพเจ้ามีความใกล้ชิดกับมนุษย์มากยิ่งขึ้น แนวคิดเรื่องอวตารจึงได้ถือกำเนิดอย่างชัดเจนในยุคนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง แนวคิดเรื่องทศวตารหรือการอวตารสิบปางของพระวิษณุ ที่ได้เสด็จลงมาจุติบนโลกมนุษย์ เพื่อปราบยุคเข็ญและฟื้นฟูธรรมะ เช่นการอวตารเป็นพระรามในมหากาพย์รามยณะ และการอวตารเป็นพระกฤษณะในมหากาพย์มหาภารตะ เรื่องราวอันเปี่ยมด้วยสีสันและอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ ได้ถูกรวบรวมไว้ในคัมภีร์ปุราณะ และได้กลายเป็นสื่อกลางที่สำคัญในการเผยแผ่คำสอนทางปรัชญาให้เข้าถึงหัวใจของมวลชน การเปลี่ยนแปลงทางเทววิทยานี้เอง ที่ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยในการเปิดเส้นทางใหม่สู่การหลุดพ้น นอกจากกรรมมรรคหันทางแห่งการกระทำและญาณมรรคหันทางแห่งปัญญาที่เคยมีมาแล้ว บัดนี้ได้มีภักติมรรคหรือหันทางแห่งความรักและความภักดีถือกำเนิดขึ้น เป็นหันทางที่สอนว่า แม้จะเป็นคนธรรมดา ก็สามารถบรรลุถึงโมกขสะได้ โดยผ่านการมอบกายถวายชีวิต ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ต่อองค์เทพเจ้าที่ตนนับถือ ภักติมรรคได้กลายเป็นเส้นทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และได้หล่อหลอมให้ศาสนาฮินดู กลายเป็นศาสนาที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ความรักและสีสันอย่างที่เราได้เห็นในปัจจุบัน ในขณะที่ศาสนาฮินดูกำลังก่อรูปขึ้นอย่างงดงามในอินเดีย ณหมู่เกาะแห่งอาทิตย์อุทัย ความเชื่อดั้งเดิมก็กำลังจะถูกจัดระเบียบและสถาปนาขึ้นเป็นวิถีแห่งเทพเจ้าอย่างเป็นทางการ ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเราจะเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อสำรวจศาสนาชินโตในยุคที่ได้รับการก่อรูปอย่างเป็นระบบ เราจะไปค้นหาว่าอะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้ความเชื่อพื้นบ้านถูกรวบรวมและจารึกเป็นตำนาน เพื่อสร้างความชอบธรรมให้แก่ราชวงศ์ณช่วงเวลาประมาณปีคริสตศักราชที่ ห้าร้อย ถึง หกร้อย ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร